ไม่มีใครเหมือนใครในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร เรื่องราวของหญิงสาวผัวหนึ่งลูกหนึ่งที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรหวือหวา แถมชีวิตยังมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเพราะชักหน้าไม่ถึงหลังเออช่วงนี้กำลังช็อตแต่จู่ๆแม่สาวสุดธรรมดาคนนี้ก็ได้มีพละกำลังเหนือมนุษย์มนา แบบจู่ๆก็มีขึ้นมาเอง โดยที่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแบบนี้ไปได้จังใดเออใครมันจะไปรู้วะ แล้วเรื่องราวของแม่สาวบ้านๆที่จู่ๆก็มีพลังแรงควายจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังเฟรมภูมิใจเสนอ จอมพลังพันธุ์แปลก ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วย สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที ห้า วัน หากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ที ยู บี อี สามหกศูนย์ คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์ หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่หนูน้อยคนนี้ เธอมีชื่อว่าเวนดี้ เธอเป็นเด็กน้อยหน้าตาน่ารักที่ไม่มีพิษมีภัยอะไร แต่ตอนนี้น้องเวนดี้กับเด็ดแม่ก็โดนครูใหญ่เรียกมาคุย เพราะเหมือนว่าน้องเวนดี้จะทำผิดกฎอะไรบางอย่าง ที่ครูใหญ่ไม่สามารถปล่อยผ่านได้ ครูใหญ่ก็เลยบอกว่าจะยึดเครื่องฟังเพลงของน้องเวนดี้หรือที่สมัยก่อนเรียกกันว่าซาวเบานั่นก็เพื่อจะเป็นการทำโทษข้อหาที่น้องทำผิดซ้ำผิดซากแต่น้องเวนดี้ก็ไม่ยอม และพยายามบอกว่าเอาซาวเบาของกูคืนมา แต่ครูใหญ่ก็ไม่สน แถมยังทำท่าทางกวนบาทาทำให้น้องเวนดี้อารมณ์ขึ้น เธอก็เลยเบ่งพลังจากกล้ามดาบและยกโต๊ะทั้งโต๊ะทุ่มใส่ครูใหญ่สุดมึนคนนี้ จนทำให้ครูใหญ่ต้องมองเท่งไปซะอย่างนั้นโถชีวิตต้องมาตายเพราะยึดซาวเบาซึ่งหลังจากนั้นพวกตำรวจก็แห่กันมาล้อมโรงเรียนเอาไว้ และให้หมอคนนี้ที่ชื่อสะเทินเรียกสั้นๆว่าเจเถินเข้ามาคุยกับน้องเวนดี้เพื่อจะให้น้องอารมณ์เย็นลงใจเย็นๆนะลูกนะซึ่งน้องเวนดี้ก็เหมือนจะโอเคและยอมเชื่อฟังเจเถินเฉยเลย หลายปีผ่านไปน้องเวนดี้ในวันนั้นก็กลายมาเป็นเวนดี้ตัวบักควายในวันนี้แถมเธอยังลืมเรื่องราวในวันนั้นจนหมดเพราะพลังแรงควายที่น้องเคยมีมันก็หายไปตั้งแต่ที่เจอกับเจเนื่องจากเจเทิร์นให้น้องเวนดี้กินยาทุกวันและบอกว่าเธอคือผู้ป่วยจิตเวชที่ต้องกินยาแบบห้ามขาดเลยสักวันเดียวทำให้น้องเวนดี้กลายเป็นคนปกติธรรมดาที่ไม่มีพลังแรงควายอีกต่อไปซึ่งตอนนี้น้องเวนดี้ก็มีผัวที่แสนดีและก็มีลูกที่น่ารักผัวของน้องชื่อลาส่วนลูกชายชื่อข่าวแต่การใช้ชีวิตของน้องเวนดี้ก็ไม่ค่อยจะโอเคเนื่องจากตอนนี้ครอบครัวของน้องมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเราไม่ได้จ่ายค่าบ้านมานานหลายเดือนจนได้รับเอกสารมากมายจากธนาคารว่าบ้านกำลังจะโดนยึดแต่น้องเวนดี้ก็บอกกับผัวว่าไม่ต้องกังวลเพราะเดี๋ยวในวันนี้เธอจะไปคุยกับหัวหน้าเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งเผื่อว่าเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยจะทำให้การเงินของพวกเราดีขึ้นและทุกปัญหามีทางแก้ซึ่งตอนนี้งานที่น้องเวนดี้ทำก็คือการเป็นพนักงานร้านอาหารที่ดูแล้วก็ไม่ได้มีลูกค้าอะไรมากมายแต่น้องเวนดี้ก็ไม่สนและเดินเข้ามาหาหัวหน้าเพื่อจะถามว่าขอเลื่อนตำแหน่งได้ไหม เพราะกูทำงานที่นี่มาสามปีก็ยังไม่เห็นความก้าวหน้าของตัวเองเลยสักทีแต่หัวหน้าที่ไม่คิดไม่ฝันว่าน้องเวนดี้จะมาขอเลื่อนตำแหน่งมันก็เลยบอกกับน้องว่ามึงจะต้องทุ่มเทกับการทำงานให้มากกว่านี้กูถึงจะพิจารณาเลื่อนตำแหน่งให้นะจ๊ะทำให้น้องเวนดี้รู้สึกผิดหวังเพราะตั้งใจจะอัพตำแหน่งให้เงินเดือนขึ้นแต่หัวหน้าดันบอกว่าให้ทุ่มเทมากกว่าเดิมทั้งนั้นที่เธอก็ไม่เคยขี้เกียจเลยสักนิดเดียวแต่ทำแค่นี้กูก็จะตายอยู่แล้วจากนั้นน้องเวนดี้ก็รีบเอาขยะออกมาทิ้งด้านนอกแต่น้องก็มาเห็นว่ามีคนไม่พิการเอารถมาจอดในช่องคนพิการน้องก็เลยเดินมาบอกว่าถ้ามึงไม่ได้พิการก็ควรจะเอารถไปจอดในช่องปกติแต่เจคนนี้ก็ไม่สนแถมยังปิดกระจกรถใส่หน้าตาเฉยสงสัยมันอาจจะเป็นคนพิการหูหนวกก็เป็นได้จากนั้นน้องเวนดี้ก็รีบเอาขยะมาทิ้งที่ถังขยะแต่มันก็ทำให้เธอมาเจอกับคนจรที่กำลังหาเศษอาหารประทังชีวิตเขามีชื่อว่ามาเรกเรียกสั้นๆว่าลุงมาน้องเวนดี้ที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกสงสารเธอก็เลยมอบอาหารให้กับลุงมาทำให้ลุงรู้สึกซาบซึ้งและบอกว่าเราเป็นพวกเดียวกันน้องเวนดี้ก็โคตรจะงงเพราะเธอก็ไม่เข้าใจว่าการเป็นพวกเดียวกันที่ตาลุงบอกมันคืออะไรกันแน่เออใครมันจะไม่งงแต่ก็ยังงงไม่ทันหายลุงก็มาดักรอน้องเวนดี้เพื่อจะมาขอบคุณที่น้องให้เศษอาหารกับเขาเมื่อกี้นี้แต่ก็ไม่เพียงแค่ขอบคุณรอลุงก็บอกว่ายาที่น้องเวนดี้กินทุกวันทุกวันมันไม่ใช่ยารักษาโรคจิตเวชแต่มันคือยาที่ปิดกั้นความสามารถจนทำให้คนอย่างพวกเรากลายเป็นคนธรรมดาธรรมดาทั้งที่ความจริงไม่ธรรมดาน้องเวนดี้ก็เลยโคตรจะงงอีกรอบเราไม่รู้ว่าตาลุงคนนี้กำลังจะสื่ออะไรและเธอก็ไม่เชื่อเรื่องไร้สาระที่ตาลุงบอกเลยสักนิดตาลุงที่ไม่รู้จะทำยังไงให้น้องเวนดี้เชื่อก็เลยตัดสินใจกระโดดสะพานแถมยังโดนรถทับซ้ำเข้าไปอีกเรียกได้ว่าโคตรจะลงทุนสุดๆอ้าวมันทำอะไรของมันวะหน้าซึ่งมันก็ทำให้น้องเวนดี้งงยิ่งกว่าเดิมเราไม่คิดไม่ฝันว่าลุงจะบ้าบอได้ถึงขนาดนี้แต่น้องก็ไม่กล้ามองลงไปดูเธอก็เลยรีบกลับมานอนอึ้งอยู่ที่บ้านเรายังรู้สึกงงอยู่เลยเออกูโคตรงงน้องก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เจเทิร์นฟังแต่ก็ไม่กล้าพูดตรงๆและบอกว่ามันก็เป็นเพียงแค่ความฝันที่โคตรจะแปลกและแหวกแนวแต่เจเทิร์นก็เหมือนจะสงสัยเธอก็เลยบอกให้น้องเวนดี้กินยาให้ตรงเวลาเพื่อจะได้ไม่ต้องฟุ้งซ่านแบบนี้เอออย่าลืมกินยาทุกวันนะเวลาต่อมาน้องเวนดี้ก็เอาขยะออกมาทิ้งตามปกติแต่มันก็ไม่ปกติเพราะจู่ๆตาลุงที่เธอเห็นกับตาว่ากระโดดสะพานเมื่อวานก็โผล่มาและบอกว่าจะเอ๋กูมาแววแม่งยังจะมีหน้ามาจะเอ๋น้องเวนดี้ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเพราะคิดว่าตาลุงน่าจะตายไปแล้วตาลุงก็เลยบอกว่าถ้ามึงอยากจะรู้ความจริงก็ลองเลิกกินยาดูสักวันเด็กรับรองว่ามึงจะต้องเพี้ยนไปแน่นอนซึ่งมันก็ทำให้น้องเวนดี้คิดหนักว่าจะทำตามที่ตาลุงบอกดีไหมและในขณะที่กำลังเดินกลับบ้านจู่ๆเธอก็มาเจอกับลูกชายที่เหมือนจะโดนกลุ่มเด็กพวกนี้แกล้งด้วยการเอารองเท้าของเขาไปน้องเวนดี้ก็เลยบอกให้เด็กพวกนี้คืนรองเท้ามาแต่เด็กพวกนี้ก็ไม่สนและบอกว่าถ้าอยากจะได้คืนมึงก็มาแย่งเอาเองดิทำให้น้องเวนดี้รู้สึกโกรธแต่เธอก็ไม่ทำอะไรและรีบพาลูกกลับบ้านทันทีวันต่อมาน้องเวนดี้ก็ตื่นขึ้นมาโดยที่ไม่ได้กินยาตั้งแต่เมื่อวานซึ่งมันก็ทำให้การใช้ชีวิตของน้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะน้องก็เหมือนจะมีพละกำลังที่เหนือกว่าคนปกติทั่วไปเป็นร้อยเท่าทำให้ถาดสแตนเลสทำขนมต้องบูดเบี้ยวโดยที่น้องแทบจะไม่ได้ออกแรงเลยสักนิดเธอก็เลยรีบเอาถาดไปซ่อนเพราะกลัวว่าจะโดนหัวหน้าหักตังค์และด่าด่าด่าเหมือนกับที่เธอเคยโดนทุกครั้งเออใครมันจะไปอยากโดนด่าจากนั้นน้องเวนดี้ก็เดินกลับบ้านแต่เธอก็ดันมาเจอกับกลุ่มผู้ชายชั่วข้างทางที่มักจะแซวจิกกัดเธอเป็นประจำทำให้น้องเวนดี้งุนงิดเพราะมันแซวแบบนี้หลายทีแล้วน้องเวนดี้ก็เลยพูดกวนประสาทพวกมันเคินทำให้กลุ่มชายชาตรีต้องงุนงิดและรีบเข้ามาหาเรื่องน้องทันทีเออรอให้เธอตอบโต้มานานแล้วน้องเวนดี้ที่โมโหสุด ดๆก็เลยจัดการชายแท้พวกนี้ด้วยพลังแรงควายแอบแฝงที่ซ่อนเร้นอยู่ในกายของน้องมาหลายสิบปีทำให้ชายแท้ทั้งสามคนโดนน้องเวนดี้เตะจนกระเด็นกระดอนอย่างกับลูกฟุตบอลซะอย่างนั้นเออบอกแล้วอย่าให้กูอารมณ์ขึ้นแต่การใช้พลังของน้องมันก็ไม่ได้จบแค่ไอ้สามตัวนั่นเพราะหัวหน้าเขาเจอถาดทำขนมที่น้องเวนดี้ทำเละเทะเมื่อวานหัวหน้าก็เลยถามว่ามึงเป็นคนทำใช่ไหมจ๊ะแต่น้องเวนดี้ก็ไม่ยอมรับและบอกว่ามันน่าจะเป็นเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูเลยนะหัวหน้าก็เลยบอกว่ากูจะหักตังค์มึงมาจ่ายค่าถาดและเรื่องการเลื่อนตำแหน่งก็เริ่มไม่ได้เลยเพราะมึงมันเป็นคนไร้ความรับผิดชอบทำให้น้องเวนดี้อารมณ์ขึ้นเธอก็เลยจับคอเสื้อหัวหน้าพร้อมกับยกหัวหน้าจนลอยละลิ้วและบอกว่าถ้ามึงด่ากูอีกกูจะกระทืบมึงให้ตายคาตีนเพราะกูชักจะทนไม่ไหวแล้วอ้าวเขาขอโทษเวลาต่อมาน้องเวนดี้ก็เดินทางมาหาลุงเพราะลุงบอกว่าเขาซ่อนอยู่ตรงไหนนางก็เพื่อจะถามนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับพลังแรงควายพิลึกกึกกือของเธอซึ่งตาลุงก็บอกนะครับว่าคนที่มีพลังพิเศษมีอยู่มากมายแต่ก็ต้องใช้ชีวิตแบบหลบซ่อนเพราะถ้าทางการรู้มันจะให้พวกเรากินยาหรือจับไปกักขังเพราะพวกมันคิดว่าพลังที่พวกเรามีน่ะมันคือสิ่งที่แปลกประหลาดและไม่อาจจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนปกติได้เออใครมันจะไปอยากอยู่ด้วยซึ่งน้องเวนดี้ที่ยังข้องใจหลายๆเรื่องก็เลยตัดสินใจมาที่โรงพยาบาลเพื่อจะแอบเข้าไปในห้องของเจเทิร์นและดูว่ามีข้อมูลอะไรบ้างแต่ประตูมันก็ดันล็อกน้องเวนดี้ที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตัดสินใจที่จะลองใช้พลังแรงควายด้วยการกระโดดขึ้นไปที่ชั้นบนแต่เธอก็กระโดดแรงเกินไปทำให้น้องเวนดี้ต้องกระเด็นกระดอนซะอย่างนั้นเออหน้าขมำเลยกูแต่น้องเวนดี้ก็ยังไม่ยอมแพ้และกระโดดขึ้นมาจนได้จากนั้นน้องเวนดี้ก็ค้นดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนได้เจอกับแฟ้มข้อมูลที่มีข้อมูลของคนที่มีพลังทั้งหมดที่เจ๊เธอเป็นคนดูแลและจ่ายยาให้กินมาตลอดซึ่งหนึ่งในนั้นก็ดันมีเพื่อนร่วมงานของเธอที่มีชื่อว่าเอลมาเรียกสั้นๆว่าบักมามาเป็นลูกคนรวยแต่ดันมาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเพราะอยากจะใช้ชีวิตประชดท่านพ่อเนื่องจากพ่อกับแม่เลิกกันตั้งแต่ที่บักมายังเป็นเด็กตัวกระเปียกซึ่งหลังจากที่เลิกกันเด็กพ่อก็มีเมียใหม่ไม่ซ้ำหน้าเรียกได้ว่าตลอดชีวิตของเด็กพ่อจะใช้เวลาไปกับการสแวกแก๊กทั้งวี่ทั้งวันทำให้บักมาเกลียดพ่อเข้าไส้เพราะสแวกแก๊กไม่แบ่งลูกแบ่งเต้ามันก็เลยทำตัวตรงกันข้ามกับที่เด็กพ่อต้องการให้ทำเนื่องจากอยากจะให้เด็กพ่อหันมาสนใจและใส่ใจลูกเต้ามากกว่าการสแวกแก๊กอ้าวก็กูชอบสแวกแก๊กและในขณะที่บักมากำลังสแวกแก๊กกับแม่นางนางห้าจู่ๆน้องเวนดี้ก็โผล่มาโดยไม่ได้สนใจเลยว่าตอนนี้บักมากำลังเสี่ยวซ่านทำให้บักมาตกใจเราไม่คิดว่าจะมีใครโผล่เข้ามาในห้องแบบนี้เออคนกำลังเพลินๆจากนั้นน้องเวนดี้ก็บอกให้บักมาเลิกแดกยาเพื่อจะได้รู้ความจริงว่ามึงไม่ได้เป็นเพียงแค่คนธรรมดาธรรมดาอย่างที่เห็นเออมาบอกแค่นี้แหละกูไปแล้วอ้าวอะไรของมันวะเวลาต่อมาน้องเวนดี้ก็เดินมาเจอกับพวกเด็กเปรตที่มักจะแกล้งลูกของเธอเป็นประจำเธอก็เลยเอาคืนเด็กพวกนี้ด้วยการพังจักรยานของเด็กเปรตจนทำให้จักรยานทุกคันต้องมีสภาพเป็นแบบนี้แม่งทำได้ยังไงวะจากนั้นน้องเวนดี้ก็มาทำงานตามปกติแต่เธอก็สังเกตเห็นว่ายายป้าคนเดิมในคืนนั้นเอารถมาจอดที่จอดคนพิการอีกแล้วน้องเวนดี้ก็เลยใช้พลังแรงควายด้วยการดันรถคันนี้ไปจอดในช่องปกติทำให้ยายป้าที่เดินมาเจอต้องตกใจแบบใจหายใจคว่ำเพราะเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นใครที่เข็นรถในแนวขวางแบบนี้มาก่อนแม่งโคตรคนพลังแรงควายของจริงจากนั้นน้องเวนดี้ก็รีบบึ่งเข้ามาหาหัวหน้าเพื่อจะถามว่าขึ้นตำแหน่งให้ได้ยังเพราะกูอยากจะได้เงินเดือนเพิ่มแล้วหัวหน้าที่โคตรจะกลัวน้องเวนดี้ก็บอกว่ากูขึ้นให้ก็ได้มึงอย่าทำอะไรกูเลยนะกูขอร้องทำให้น้องเวนดี้พออกพอใจ และบอกว่าโอเคได้เลยกูจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะจ๊ะเออจะทำอะไรก็แล้วแต่เลยกูไม่อยากยุ่งและอีกสักพักบักมาก็โผล่มาและบอกว่าตอนนี้มันน่ะเลิกแดกยาตามที่น้องเวนดี้บอกแล้วซึ่งมันก็ทำให้บักมามีพลังไฟฟ้าที่สามารถผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ได้ตามต้องการเออต่อไปนี้กูไม่กังวลเรื่องค่าไฟแล้วน้องเวนดี้ก็เลยชวนบักมาไปหาอะไรกินกันเพราะอยากจะพูดคุยกับคนที่มีพลังประหลาดประหลาดเหมือนกันและในขณะที่กำลังเดินไปน้องเวนดี้ก็มองเห็นตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีตังอยู่ด้านในเต็มตู้เธอก็เลยใช้พลังแรงควายเตะตู้ เอ ที เอ็ม และโดตังทั้งหมดทันทีเออมีพลังแบบนี้หาตังง่ายดีว่ะซึ่งหลังจากนั้นน้องเวนดี้ก็ใช้พลังไม่หยุดไม่หย่อนเพราะเธอก็ดวลกับเหล่าชายแท้ที่เหมือนกำลังจะคุกคามหญิงสาวรายหนึ่งทำให้เหล่าชายแท้พวกนี้โดนน้องเวนดี้กระทืบยับอีกแล้วและพอถึงตอนเช้าน้องเวนดี้ก็รีบมาหาผัวและเอาตังค์ที่โดนมาจากตู้ เอ ที เอ็ม มาให้กับผัวสุดที่ love พร้อมกับบอกว่าเอาไปจ่ายค่าบ้านซะเพราะกูไม่อยากให้บ้านโดนยึดแม่งไปเอาตังค์มาจากไหนวะแต่ผัวก็ยังไม่ทันหายงงจู่ๆน้องเวนดี้ก็จับผัวตัวเองสแวกแก๊กเพราะเห็นหน้าผัวแล้วอดใจบ่ได้ก็เลยจับสแวกแก๊กซะเลยซึ่งมันก็ทำให้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราทันทีถึงแม้ว่าจะสแวกแก๊กกันทุกวันจนตอนนี้ลูกโผล่มาหนึ่งคนแล้วเออกูพอใจแล้วมีฉากสแวกแก๊กเวลาต่อมานางเอกก็พาบักมามาหาตาลุงเพื่อจะปรึกษาหารือว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อดีซึ่งตาลุงก็บอกนะครับว่าเขาเลือกที่จะอยู่เงียบๆและทำเหมือนกับว่าไม่มีตัวตนเพราะก่อนหน้านี้ตาลุงเคยถูกจับไปขังกับเหล่าผู้คนที่มีพลังเหมือนกันแต่ก็ไม่มีใครใช้พลังได้เพราะถูกสั่งให้กินยาทุกวี่ทุกวันแต่บักมากลับไม่คิดที่จะอยู่แบบหลบซ่อนและบอกว่าเราควรจะเข้าไปช่วยคนพวกนั้นเพราะพวกเขามีพลังเหมือนกับเราซึ่งดูเหมือนว่านางเอกจะโอเคกับความคิดที่จะไปช่วยพวกเดียวกันตาลุงก็เลยต้องเอออหอหมกไปด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเห็นด้วยก็ตามและก็นั่นแหละครับสามคนพลังแปลกก็บุกมายังเรือนจำมิวแทนที่กักขังคนมีพลังประหลาดเอาไว้มากมายแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะเจ้าหน้าที่มากมายก็พากันมาแห่ล้อมไอ้สามตัวนี้เอาไว้และบอกว่ายอมให้จับซะโดยดีแต่บักมากก็ไม่ยอมและใช้พลังไฟฟ้าช็อตเจ้าหน้าที่พวกนี้ทุกคนด้วยความแรงจนทำให้เจ้าหน้าที่ดวงซวยพวกนี้ต้องพากันตายห่าแบบไร้สาระกันหมดทุกคนพลังแม่งโคตรจะเวอร์แต่การที่บักมาใช้พลังใส่คนพวกนั้นมันกลับทำให้นางเอกและตาลุงไม่ค่อยจะโอเคเราไม่คิดว่าการที่จะมาช่วยคนกลับกลายเป็นว่าต้องมาทำให้คนมากมายต้องตายแถมยังช่วยใครไม่ได้เลยสักคนไอ้สองตัวนี้ก็เลยด่าบักมาเป็นชุดเป็นชุดและบอกว่าต่อไปนี้มึงไม่ต้องมารวมกลุ่มกับพวกกูเพราะมึงมันโหดเหี้ยมอำมหิตเกินไปเออใช้พลังไม่บรรยะบรรยังแต่บักมาก็เหมือนจะไม่สำนึกและคิดว่าสิ่งที่มันทำน่ะถูกแล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกก็ตามเออกูทำอะไรผิดวะและอีกสักพักนางเอกก็กลับมาที่บ้านแล้วก็มาเจอกับผัวเธอรู้ว่าเมียไม่ได้ไปทำงานแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าไปที่ไหนพระเอกก็เลยคิดว่านางเอกน่าจะแอบไปสแวกแกกับคนอื่นเพราะอาจจะเบื่อสแวกแกกับผัวแล้วก็เป็นได้แต่แทนที่นางเอกจะปฏิเสธเธอก็กลับบอกกับผัวว่ากูไปสแวกแกกับคนอื่นมาเออมึงพอใจหรือยังแม่งจะพูดแบบนี้เพื่ออะไรของมันวะพระเอกได้ยินแบบนั้นก็โคตรจะเอิงแต่เขาไม่ได้ว่าอะไรเมียเพราะเป็นคนรักเมียมากจนไม่อยากจะให้เมียต้องเสียใจทั้งๆที่มันไม่น่าจะให้อภัยได้เลยสักนิดแม่งรักแบบไม่ลืมหูลืมตาของจริง ในขณะเดียวกันที่บักมาที่ตอนนี้ก็มาหาเจเทิร์นก็จะบอกกับเจว่ามันได้เจอกับคนไร้บ้านคนหนึ่งที่เหมือนจะพูดเกี่ยวกับพลังแปลกๆแต่ก็ไม่รู้ว่าคือพลังอะไรก็คือบักมามันคิดไม่ซื่อและกะจะกำจัดตาลุงเพราะแค้นที่ตาลุงด่าเมื่อคืนนี้ซึ่งมันก็ได้บอกสถานที่และรายละเอียดต่างๆของตาลุงทำให้ตาลุงที่ไม่ทันได้ระวังตัวโดนจับได้อย่างง่ายดายเอามันหากูเจอได้ไงวะจากนั้นบักมาในชุดเต็มยศก็โผล่มาหานางเอกที่บ้านเพื่อจะชักชวนเธอให้มาเข้าร่วมทีมและทำหน้าที่ต่างๆเหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่ในหนังสือการ์ตูนเพราะพลังที่ยิ่งใหญ่มักจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งแม่งคำคมสไปเดอร์แมนก็มาแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะบักมาก็ดันสารภาพรักกับนางเอกทั้งที่นางเอกก็ยังอยู่กับผัวและก็มีลูกอีกตั้งหนึ่งคนเออกูจีบมึงไม่ได้จีบผัวมึงแต่นางเอกก็ไม่เล่นด้วยและบอกว่ากูอยากจะใช้ชีวิตกับครอบครัวแบบที่ไม่มีมึงเข้ามาพัวพันเพราะกูไม่ได้คิดอะไรกับมึงนะบักเปิกแม่งเอ๋ยได้ยินแบบนี้และเจ็บจี๊ดเลยกูแต่การมาของบักมามันก็ทำให้สองผัวเมียต้องทะเลาะกันเพราะพระเอกคิดว่าบักมาหน้าเหมือนนี่แหละที่สวายแกกับเมียของกูพระเอกก็เลยจะโทรไปหาเจ๊เทิร์นเพราะคิดว่าเมียน่าจะอาการบ้ากำเริบทำให้นางเอกอารมณ์ขึ้นและเผลอใช้กำลังกับผัวพระเอกก็เลยหงายท้องหงายไส้เพราะไม่สามารถสู้กับพลังแรงควายได้นางเอกที่เหมือนจะได้สติก็เลยรีบวิ่งหนีออกไปจากบ้านเพราะรับบ่ได้กับสิ่งที่ทำลงไปซึ่งเธอก็เดินมาที่บ้านของบักมาเพื่อจะมาขอโทษในเรื่องเมื่อกี้ที่พูดกับมันแรงเกินไปแต่มันก็ทำให้นางเอกมาเห็นว่าตอนนี้บักมาหน้าเหมือนกำลังใช้พลังช็อตไฟฟ้าใส่พ่อของตัวเองจนทำให้เด็กพ่อของบักมาต้องชักแงงแงงแงงแงและนอนแน่นิ่งไปซะอย่างนั้นแม้ขนาดพ่อตัวเองมึงก็ไม่เว้นแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะบักมาก็ปล่อยกระแสไฟใส่นางเอกทำให้นางเอกสลบสลายและนอนแงกอยู่ข้างๆเด็กพ่อนั่นแหละอดีและจะได้ไม่เหงาแต่พอนางเอกฟื้นขึ้นเธอก็พบว่าตอนนี้เธอถูกมัดนั่นก็เพราะว่าหลังจากที่เธอสลบเธอก็โดนจับและถูกส่งตัวมายังเรือนจำมิวแทนที่เธอพยายามจะมาช่วยคนเมื่อวันก่อนเอาจากตอนแรกกูจะมาช่วยแต่ตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยไปซะแล้วและก็นั่นแหละครับนางเอกก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่และก็ต้องกินยาทุกวันแบบวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าแล้วมันก็ทำให้นางเอกมาเจอกับตาลุงที่โดนจับมาก่อนไม่กี่วันแต่ตาลุงก็ไม่คุยด้วยเพราะยังรู้สึกเซ็งที่ถูกจับมาขังเนื่องจากลุงชอบใช้ชีวิตแบบพวก homeless ซะมากกว่าอาถึงออกไปข้างนอกจะลำบากแต่กูก็มีอิสระในแบบของกูหลายวันผ่านไปนางเอกก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ในขณะที่กำลังเพลิดเพลินจู่ๆบักมาก็โผล่มาและชวนนางเอกมาเข้าร่วมทีมอีกเหมือนเดิมแถมมันยังขู่ว่าถ้านางเอกไม่เข้าร่วมมันจะทำให้ลูกและผัวของนางเอกไม่ปลอดภัยนางเอกที่รู้แบบนั้นก็ยิ่งเกลียดมันหนักยิ่งกว่าเดิมบักมาก็เลยรีบตรงไปที่บ้านของนางเอกเพื่อจะทำให้ชีวิตของนางเอกไร้ซึ่งภาระจากผัวและลูกเผื่อว่านางเอกจะหันมามองมันและยอมเข้าร่วมทีมซูเปอร์ฮีโร่สักทีเออทำคนเดียวมันเหงาซึ่งบักมาก็ใช้พลังให้ไฟทั้งเมืองดับแต่มันก็ทำให้ไฟในคุกแห่งนี้ดับไปด้วยเหล่าผู้คนที่โดนขังเลยพากันรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่เพราะระบบต่างๆมันหยุดทำงานทั้งหมดแต่ในขณะที่นางเอกกำลังจะวิ่งออกไปช่วยลูกช่วยผัวจู่ๆเจเทิร์นก็โผล่มาและบอกว่ากลับเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้แต่นางเอกก็บอกว่าบ่ได้เพราะกูจะต้องรีบไปช่วยลูกช่วยผัวแต่เจ๊ก็ไม่ยอมและชักปืนขึ้นมาเพื่อจะยิงขัดขวางนางเอกแต่ตาลุงก็ไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นเพราะตาลุงก็โดดเข้ามาขวางและรับลูกกระสุนแทนนางเอกทำให้ตาลุงที่ความจริงมีพลังอมตะต้องตายห่าทันที เพราะยาที่กินเข้าไปยังไม่หมดฤทธิ์อ้าวเห็นกันอยู่หลัดๆนางเอกก็เลยซัดหน้าเจเถินจนทำให้เจสลบสลายไปด้วยเหมือนกันจากนั้นนางเอกก็รีบกลับมาที่บ้านจนได้เห็นว่าตอนนี้บักมาจับผัวและลูกของเธอเป็นตัวประกันเพียงเพราะนางเอกไม่ยอมเข้าร่วมทีมกับมันแต่นางเอกก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยและสวมถุงมือกันไฟฟ้าเพื่อจะต่อกรกับมนุษย์ไฟช็อตที่ชอบช็อตคนไปทั่วมั่วไปหมดทำให้บักมาโดนนางเอกผลักจนหงายท้องหงายไส้แต่ก็ยังไม่พอแค่นั้นเพราะนางเอกก็ต่อยบักมาด้วยพลังแรงควายทำให้บักมาหน้ามึนลอยละลิ้วและร่วงลงไปในสระน้ำพร้อมกับตายหาแบบทุเรศทุรังซะอย่างนั้นแม่งตายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแต่ถึงบักมาจะตายแล้วนางเอกก็ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวได้เนื่องจากเจ๊เถินกับเหล่าเจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็ออกตามล่าคนมีพลังประหลาดทั้งหมดเพราะยังไงยังไงคนมีพลังพวกนี้ก็ไม่อาจจะอยู่ร่วมกับมนุษย์ปกติได้เหมือนกับบักมาที่มีพลังแต่เลือกที่จะใช้ในทางที่ผิดจนทำให้เรื่องราวต้องวุ่นวายอย่างที่เห็นนางเอกก็เลยต้องหนีไปหลบซ่อนและออกเดินทางตามหาคนที่มีพลังเพื่อที่จะสอนให้คนพวกนั้นใช้พลังในทางที่ดีและไม่สติแตกเหมือนกับบักมาที่ต้องจบชีวิตด้วยความทุเรศทุรังแบบนั้นเดี๋ยวก็มีคนสติแตกอีกมึงเชื่อกูเถอะและเรื่องราวก็จบและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ